สวัสดีครับผมพบผมในเกม Genshin Impact วันนี้เรามาทำอะไรกัน วันนี้ผมจะมา test อาร์ติแฟกต์ ให้เพื่อนๆดูกันว่า ตัวน้อง Yoimiya นั้นเหมาะกับ อาร์ติแฟกต์ อะไรบ้าง ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา test ให้ดูกัน ถ้าใครสนใจ อยู่ฟังต่อกันได้เลยครับ แต่ก่อนจะไป test อาร์ติแฟกต์ ผมขอพูดถึงตัวน้อง Yoimiya ก่อนละกันเท่าที่ผมได้ทดลองใช้น้อง Yoimiya มา2สัปดาห์เนี่ย ผมรู้สึกว่า skill ulti ของน้องค่อนข้างมีปัญหา ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนกันไหม อันนี้ผมขอพูดในฐานะผู้เล่นซีสูตรแล้วกัน คือแบบมันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ ตอนติดสถานะ Aura Blaze ก็ติดแค่ตัวเดียว ต่อให้ใช้ skill ulti โดนหลายตัว ก็ยังติดแค่ตัวเดียวอยู่ดีนะครับผม ในความรู้สึกของผม ผมไม่ค่อยอยากใช้ skill ulti สักเท่าไหร่เลย คือ ulti ของน้องมันไม่แรงอะครับผม มันเบาเกินที่จะเรียกว่าเป็น skill ulti นะครับผม แต่ผมก็มีปัญหาเรื่อง ulti อย่างเดียวอะ skill อื่นผมโอเคนะ ตัวน้อง Yoimiya เป็นตัวทำ damage ได้ต่อเนื่องมากๆ แถมแรงด้วย ปัจจุบันผมก็ยังใช้น้องเป็นตัวหลักอยู่นะ ถึงแม้ว่า skill ulti มันจะไร้ประโยชน์ก็เถอะ ผมเห็นหลายๆคนข้ามตู้นี้กันเยอะนะ เหตุผลก็เพราะ น่าเป็นตู้ไรเดนนี่แหละ ที่กำลังจะเข้ามาต้นเดือนหน้า แต่ส่วนใหญ่เหตุผลที่ข้ามตู้นี้กัน ก็เพราะคงเป็นเรื่องตัวน้องมันไม่เก่งเท่าที่ควร ก็เลยข้ามกันเยอะ ที่จริงผมก็ไม่อยากให้ด้อยค่านะ ถึงแม้ว่า immunity หรือภูมิเนี่ยมันจะขึ้นน้อยนะ ผมอัดไป2ขวดแล้วก็ยังป้องกันหาอะไรไม่ได้เลย แม่งก็สั่งกันเข้ามาจัง บางคนอาจจะสงสัยว่าที่ผมพูดมาเนี่ย หมายถึงน้อง Yoimiya เหรอ ผมหมายถึง <coughs> ว่า <coughs> โอ้ยมันพูดไม่ได้นะ ผมติดลำคอ งั้นผมมาใช้คำนี้แล้วกัน ทองแท้พ่นไฟครับ เอาละเราวกกลับมาเข้าเรื่องก่อนดีกว่านะครับผม ถ้านอกประเด็นไปมากกว่านี้ เดี๋ยวจะชิบหายครับ เท่าที่ผมได้ทดลองใช้น้อง Yoimiya มา แบบจริงๆจังๆเนี่ย ตัวน้องต้องพึ่งพาเพื่อนในทีมในการ combo ธาตุถึงจะสามารถดึงประสิทธิภาพของน้องออกมาได้ดี ถ้าเป็นตัวละครที่หาได้ง่ายหน่อยก็คงเป็นซิ่งฉิวที่สามารถ combo ตัวน้อง Yoimiya ได้ค่อนข้างดี หรือเป็นฟิต อันนี้ผมเพิ่งรู้ว่า เอาน้อง Yoimiya มา combo กับน้องเบียวเนี่ยโคตรมันเลยครับผม แถมทำ damage ได้แรงด้วย ถ้าตัวละครไรเดนเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้ตัวน้อง Yoimiya เก่งขึ้นไหมเนี่ย ผมรู้สึกว่าอยากลองใช้ขึ้นมาเลยครับ ต้องรอตู้ไรเดนเข้ามาก่อน ที่จริงตัวน้อง Yoimiya ก็สามารถ combo กับน้องอายากะก็ได้นะครับ โดยการให้ตัวน้องอายากะใช้ ulti แล้วสลับตัวให้น้อง Yoimiya มายิง ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับ ส่วน combo กับตัวละครตัวอื่น ที่จริงผมพูดไว้ในคลิปแนวทางการปั้นน้อง Yoimiya ไว้แล้วเมื่อคลิปก่อนนะครับผม สามารถตามไปดูกันได้ ฝากไปดูกันด้วยนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่อง Artifact กันดีกว่าครับ Artifact ที่ผมจะมาทดลองให้ดูกันในวันนี้ จะมีทั้งหมด 4 เซตด้วยกัน เซตแรก ชิเมนาวะ 4 เซต เซตที่ 2 Crimson Wish of Flame 4 เซต เซตที่ 3 Crimson Wish of Flame และ Gladiator Finale อย่างละ 2 เซต และเซตสุดท้าย Wanderer Tube 4 เซต ส่วน Artifact แต่ละ status ผมใส่ยังไงนั้นสามารถดูได้ตาม Insert ที่ขึ้นมาได้เลยครับ ก่อนเราไปทดสอบ ผมขอชี้แจงไว้ก่อนนะครับ Artifact ที่ผมมีออฟลองมันไม่ได้ดีอะไรมาก อาจจะทำ damage ไม่ได้รุนแรง หรือไม่สมเหตุสมผล อาจจะทำให้คนดูหงุดหงิดได้ ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับผม โอเค เราไปเริ่มกันดีกว่าครับ Artifact เซตแรก ชิเมนาวะ 4 เซตสำหรับผมถือว่าเป็น Artifact ที่ถือว่าไม่ได้แย่เลยครับทำ damage รุนแรง แถมเพิ่มพลังโจมตีอีกหาก แต่ข้อเสียของ Artifact นี้ต้องคอยกักพลังงานธาตุไว้หน่อยนะครับผม ตอนใช้ skill ถ้ามีพลังงานธาตุ 15 หน่วยหรือสูงกว่า มันจะสูญเสียพลังงานธาตุ 15 หน่วยนะครับผม แต่มันก็มีข้อดีหลังจากที่ใช้ skill และสูญเสียพลังงานธาตุไปแล้ว จะเพิ่มพลังโจมตีธรรมดากับชาร์จโจมตี และพุ่งลงจากอากาศแรงขึ้น 50% ระยะการคงอยู่จะอยู่ได้ 10 วินาที ซึ่ง Artifact เซตนี้จะเหมาะกับตัวน้องโยอิยะมากๆนะครับผม เพราะตัวน้องนั้นเน้นการโจมตีธรรมดาเป็นหลักอยู่แล้ว เรียกได้ว่าเป็น Artifact ที่ตรงสายน้องมากที่สุดแล้วนะครับผม Artifact เซตที่ 2 Crimson Wish of Flame 4 เซต เป็น Artifact ที่ทำ damage ได้รุนแรงเลยนะครับ ด้วยความที่ Artifact Crimson Wish of Flame เนี่ยเพิ่มโบนัสความเสียหายธาตุไฟ และเพิ่มความเสียหายกับการ combo ธาตุไฟฟ้าแรงขึ้น 40% เมื่อติด Overload ถ้า combo กับธาตุน้ำหรือธาตุน้ำแข็งเนี่ย ก็จะแรงขึ้น 15% เมื่อติดสถานะระเหยหรือละลายนะครับผม แถมเอฟเฟกต์เซต2เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น 50% อีกด้วย ซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะมีระยะเวลาการคงอยู่ 10 วินาที แต่ที่จริงเอฟเฟกต์ของ Artifact เซตนี้อาจจะไม่เหมาะกับตัวน้องโยอิมิยะเท่าไหร่ เพราะหลังจากที่ใช้ skill ธาตุเอฟเฟกต์จะสามารถซ้อนทับได้ 3 ครั้ง ซึ่ง skill จะมีระยะเวลาแค่ 10 วินาที ส่วน skill ของโยอิมิยะมัน cooldown ไม่ทันแน่นอนนะครับผม แต่โดยรวมถือว่าไม่แย่นะทำ damage ได้โอเคเลยครับผม อาร์ติแฟกต์เซตที่ 3 Crimson Wind of Flame และ Glitter Fairy อย่างละ2เซต โดยรวมถือว่าโอเคเลยครับ ทำ damage ได้รุนแรงมาก แถมใช้งานง่ายด้วย ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย แถม damage ที่ทำได้ถือว่าแรงแบบสมดุลเลยครับ ไม่มีเอฟเฟกต์เป็นตัวกำหนดสำหรับผมถ้าจะใช้เป็น artifact เซตนี้ ในความคิดของผมนั้นมันเอาไว้แก้ขัดมากกว่าครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมี artifact ใช้ซะมากกว่า ถามว่ามันแย่ไหม ในความคิดเห็นส่วนตัวของผม ถือว่าไม่แย่เลยครับ ถือว่าดีด้วยซ้ำยิ่งถ้าออฟรองคุณดีด้วยเนี่ย สามารถเอามาใช้เป็น artifact หลักได้เลยครับสำหรับเซตนี้ Artifact เซตสุดท้าย Wanderer Tube 4 เซต บอกตามตรงเลยว่าผมตกใจกับ damage ที่ทำได้ คือทำ damage ได้รุนแรงมากเลยครับผม ถ้าใส่ artifact นี้ครบ 4 เซตเนี่ย ตัวละครที่ใช้อาวุธประเภทธนู มันจะเพิ่มความเสียหายในการโจมตีปกติ 35%เรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่ดีเลยครับ และถ้าจะดึงประสิทธิภาพของ artifact เซตนี้ให้มากขึ้นเนี่ย ต้องทำ combo ธาตุนะครับ ถึงจะดึงประสิทธิภาพออกมาได้สูงมากเลย ถ้าใครจะใช้เป็น artifact เซตนี้จริงๆ ผมแนะนำสามารถนำไปใช้ได้เลยครับ แต่ออฟรอของคุณอาจจะต้องดีในระดับหนึ่งเลยนะ ถึงจะควรค่านำไปใช้เป็น artifact หลักให้กับน้อง Yoimiya ได้นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากดูการ test artifact ไป ถ้าจะให้เลือก artifact เซตไหนดีที่สุดเนี่ย เอาจริงๆแล้วผมเลือกไม่ถูกเลยนะ เพราะ artifact ที่ผมทดลองใช้มาเนี่ย มันสามารถนำไปใช้งานได้จริงทุกเซตเลยนะครับผมเลือกไม่ถูกจริงๆครับ แต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆ ก็คงเป็น artifact ชิเมนาวะละมั้งที่ผมชอบที่สุด เอฟเฟกต์มันเหมาะกับตัวน้องดีครับ แต่ออฟลองที่ผมใส่อยู่เรียกได้ว่าห่วยเลยครับ อาจจะต้องซ่อมอีกเยอะเลย กับ artifact เซตนี้ โอเค ก็ถือว่าเป็นคลิปส่งท้ายก่อนตู้น้อง Yoimiya จะหมดเวลาไปนะครับผม และเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆว่าจะให้น้อง Yoimiya นั้น ใส่เป็น artifact ไหนดี ผมก็ทดลองให้ดูแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมอ้อเกือบลืมบอกไป ตอนช่วงตู้ไรเดนเข้ามา ผมอาจจะไลฟ์สดเปิดกาชาตู้ไรเดนให้ดูกันนะครับ ตอนช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์เข้าไปในกลุ่ม community นะครับ ถ้าอยากมาพูดคุยกัน ก็สามารถมาดูไลฟ์สดในช่วงเวลาที่ผมบอกไปได้เลยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ ถ้าข้อมูลที่ผมพูดไป ไม่ถูกใจใคร หรือผมพูดผิดพลาดไป ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เพราะนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมล้วนๆเป็นการที่ผมได้ลองผิดลองถูกมากับตัวเอง จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละท่านเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ได้นะครับ หรือถ้าชอบคลิปแนวนี้หรือใจเราตรงกัน ก็สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปได้สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
もうとっくに行っちゃったよ。
は？ちょうちの話最後まで聞きいや。